เฮ้ยมันอยู่ใกล้มาก
รอนะกูรอถ่ายนะ
เราถ่ายมัน
ถ่ายแล้วถ่ายได้ถ่ายได้
ว้ายลันตาย
ถ่ายแล้วแต่มือรันอ่ะสีหมดแล้วกล้องหมดถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายแล้วนะวะ เอาลัน ลูกศิษย์คาร์ดิบีนี่หว่าเด้งใหญ่เลย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
พี่แจ๊ดใช้
อ้าวมาแล้ว
เอสเอ ดี พี่แจ๊ดใช้ เอส เอ ดี หรือเปล่าคะไวมาก
อย่าใช้เอส
เออ
เอสดี
โอ้ด่า
ก็น่าจะใช่แหละกะ
หนูต้องเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ
อ่าเปลี่ยนเลยหนึ่ง
อ่านเลยค่ะเดี๋ยวน้องฟัง
ละกะ
กะ
ค่ะ
อ่าพงอ่านบ้างให้พงอ่านบ้าง
อ่ะปุ้งอ่านปุ้งอ่าน
S T over เออวัตทีไทออฟโกซีวีอารีวีอารี
น้องไปเจอของร้อน
แปลไทยไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษให้แปล
เดียรี่อ่ะเขาบอกว่า
เรียลี่
อ่าพุงพุงอ่านเมื่อกี้พี่แปลไทยให้อ่านเร็วอ่านเร็ว
อ่ะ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 
อ่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะอันแรกใหม่ใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่ะ
อืม
B S cover
อ่า หาผีอ่ะอ่ะ
What
อืม
type
ว่ามันอ่ามีความสุขไหม
of Go S T
อืม
อ่า
V
อ่ามันอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อืม อืม
อารีดีไอลิงบี
อ่ามันอะยังไงมันเป็นเพศไหนอ่ะอ่ะสอง
อาลีบาบา
อ่า
เลยสองเลยอ่ะสองเลย
สองเลยนะสอง
อ่ะสองเลย
ปีติด
อ่าผีชื่ออีปิด
อ่า Go S T
อ่าผีเป็น เอส ที เอส ที ย่อมาจากอะไรย่อมาจากอีทอย
อ่า
ให้ต่ออ่ายังไม่จบไม่จบ
ซีซีนีซี
อ่าอยู่ดูนี่สิอ่ายังไงต่อ
อ่า วิทอโมติออน
อ่าผีเก่งวิทยาศาสตร์
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
สอง
อ่าแล้วใช้ motion ในการวัด
อ่า
enter หนึ่งอ่ามาสามอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
สาม อ่ะกาปิตูลี
ผีชอบกินกะปิ
อ่า
อ่า
อาโฟโตออฟดีดี
อ่า ผีตบรูปเก่งใช้ Photoshop อ่า
เออโอเค
อาเธออีอาซินเอ็ก
อ่า ผีบอกว่า I have water
อ่า
โอเค
อ๋อ
โอ้คือต้องหาน้ำดำของผีผี I have water อ่า
อื มอืม
อ่า ว่าสิมา
คาปิทูลี
อ่าคาอยู่ที่หลีหูอันนี้ไม่แปลอ่า
อืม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 
อ่า
อาอาเฮโมโต
อ่าอากว้างๆสี่อีโต้อ่า
อ่าอ่าอ่า
เออออฟซี
โอ้ยอันนี้ฉันรู้ของผีเออเนี่ยฉันอ่านฉันแปลออกเห็นไหมเออ
อ่า
กูเจ็บ
ภาษาปุ้ง
เจ็บหัวใจตรง
แล้วผีชื่ออะไรปุ้ง
ดีฮอจี
ผีชื่ออะไร
โอ้ว่าอ่าอ่าแช่แช่ผีแช่แช่ผีโอเคมา
อ่า
อืม
อ่าอ่าผีชื่ออะไรปุ๊กผีชื่ออะไร
ผีชื่อ
ผีชื่อว่า
นี่มันท่านนี้มันท่านนี้อ่ะผีชื่ออะไร
อ่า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 
อ่า
ไอวีดูนี่
อ่าผีชื่อว่าอีวี
อ่า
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 โอเคอีวี่อีวี่
พักอีวีบรรทัดนี้สิ
<laughs>
นะคะ
บรรทัดสองบรรทัดสองบรรทัดสอง
อ่าอ่าสองมาทั้งสองมาทั้ง
อ่านี่บรรทัดนี้ name is
สอง
อ่านามีอีท
name is
อืม
โทเม
อ่า
เอส
อ่า ผีชื่อว่าโตเมเอสอ่า
อืมอืมอืม
นามกุลล่ะ
อืม
นามสกุล อะไรจะเอ็นดีละซน
อ๋อ
อ่า N D
อ
S N V ซอนป่ะ
โอเค
อ่า
ไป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 เหอะไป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 
โอเค
ค่ะ
คือถ้าไม่ได้แจ๊ดช่วยนี่คือไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่ะอยู่หัวหัวหลุดเหรอ
อย่า
เมื่อกี้เนี่ย
ใส่หัวค่ะ
ฉันเก่งไงฉันเรียนอยู่
อืม
เออได้อยู่นะ
ได้อยู่ก็คือ
นะอยู่ ว่าว่าสำเนียงดีอยู่นะ
พี่คิวไปกับหนูเหรอ
<laughs> ไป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 
เดี๋ยวหยิบที่วัดยังโป้ง
เปิดไฟ
หยิบแล้วค่ะหยิบแล้วค่ะวัดอุณหภูมิไม่ไม่ใช่วัดอุณหภูมิ
งั้นพี่เอา พี่เอาสีขาวไปแล้วกัน
วัดไอ้นั่นวัดอ้าวหรือหมายว่ามันเป็นการ
อ่ะงั้นพี่เอา งั้นพี่เอาวัดอุณหภูมิมา
อุ้ยเจอกระดูกค่ะ
อ้าว พี่เอาพี่จะอยู่ไหนอ่ะ
หนูมีกล้องค่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
มา ห้องห้องเด็กค่ะ ข้างล่างค่ะ
มีชั้นเดียวค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
มา
เรียบร้อยค่ะ เก็บค่ะ
เก็บกระดูก
ยังไงยังไงแล้วมันยังไงก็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 
เรียบร้อยค่ะ
โอ้พี่ต้องเอาที่วัดออกมาพี่ลืม
ว้า สะอาดสะอาดอยู่นะ
ติด มาตามมา
สะอาดนะไหนพี่แจ๊ดตีอะไรไหนดูของพี่แจ๊ดก่อนงัด
มีชั้นเดียวซะด้วย
ติด
งัดออกมาอ๋อนี่เอง
อ่า กระเทยหนึ่งอัตรา
อืม
สิบสามองศาสิบสี่สิบหก
วาย อุ้ยหมีเห็นหมีนูไหม
งั้นงั้นพี่วัดพลังงานนะรัน
ไม่เห็น
ได้ฮะมาเลย
โอเคครับ
มีใครลงชั้นใต้ดินหรือยัง
ยังค่ะ
ยังเลย
ยังไงยังไง
งั้นเราไปปุ้งเราไป
ไปก่อนเลยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไปค่ะว้าย
อุ้ยฟ้าผ่าตกใจหมดเลย
อ้าว
โอตุเกโอตุเก
ฟ้าผ่า
เห็นไหมพี่แจ๊ดเนี่ย
ฟ้าร้องฟ้าแลบ
กล้วยนะฟ้าผ่าเลย
แลบแลบพึมพึม
อุ้ยฉันได้กุญแจกุญแจรถหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย
สามสิบสี่
เก็บไปก่อน
ผีชื่อว่าโทโมเอส
สบายเลยค่ะไปเที่ยว
อดิสัน
โทมัสเอส อ่า
สิบเอ็ด
Give me a sign อ้าวสาม
ฮะ ที่
สาม
เอ้าห้องนี้เหรอ
ว้าว
ห้องนี้ห้องนี้สามหรือว่าห้องรถ ลงรถวะ
ห้องรถป่ะ
อู้
รถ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 
อ้าว ลงรถไม่มี
ไม่มี
รถแน่ๆ
เอาห้องนี้เห
อ้าวห้อง
เบสสิบ
รอเอาหายไปแล้วอ่ะ
นี้แน่ๆห้องนี้แน่
โอ้เนี่ยเนี่ยสิบสิบแถวนี้สิบสองสิบสองแล้วสิบเอ็ดแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยอุ้ย
Give me a sign
ปลาของใส่แล้ว
ๆไม่ทราบอ่ะ
Give me a sign มันไม่ให้แล้วว่ะ มันบอกไม่ให้แล้ว
นี่เปิดไฟไม่ได้หรอ
อ้าวทำไมห้องนี้สิบสาม
นั่นน่ะสิสิบแล้วอ่ะสิบสามเอางงสิบสี่
ฉันว่าอาจจะเป็นเอ้าห้องลงรถสิบสี่สิบห้าไม่ใช่ละ
งง
ไม่ใช่ละ
ฉันได้ดินว่าวะฉันจะอยู่ข้างล่างไหม
ยังไงยังไง
แต่ห้องนี้มีประวัตินะคิวจำได้ที่มี
นี่ห้องนี้แหละเออ
ที่มีควันขึ้นน่ะเออ
จำได้ห้อง
ไม่ใช่จำ
ผีเดินผ่าน
นี้แหละฉัน
ได้
จออ่ะ
มั่นใจ ไป ไปเอาของกัน
ไปค่ะ
ห้องไหนอ่ะ ห้องเก็บ
ห้องก่อน
ห้อง
ของเหรอ
ลงรถ ก่อน
ห้อง
ใช่
ลงรถ
ใช่
ใช่
อืม
อุ้ยนี่คือผีหรือเปล่า
อะไรพี่แจ๊ด
รันเอาอะไรเข้าไปบ้าง
ไม่ใช่อุ้ย เป็นคุณนะคะ
กล้องค่ะ กับที่คุยกับผี
<laughs>
โอเค เดี๋ยวพี่เอาสมุดนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร อะไร อะไร
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
โผล่มาทำเสียงอีอีใส่อย่างเงี้ย
อีอีอีกแล้ว
เฮ้ยเก้าแล้ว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 สิบเอ็ดแล้ว
อีอีอี
อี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 
อีอีผีอีอีผีอีอี
อีสองขีดค่ะสองขีดตอนนี้
มาแล้วค่ะ เอาสมุดให้ผีเขียนแล้วค่ะ
อี ไปค่ะ
กล้วยนะกล้วยนะ
โอ้ยทำเป็นเหมือนเพื่อนกันเลยตะเกียทำเป็นเหมือนืเพื่อนกัน
อ ม
เออ
เลย
เอ้ยหรือว่าเพื่อนมันอาจจะอีปุงก็ได้เมื่อกี้อีปุง
ทำเหมือนรู้จักกันเลยนะ
ใช่
อืม
หรือเปล่ารัน
แน่ๆ เอ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันเดินมา
ใช่เหรอ
อืม
อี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 ใส่หูหนูอ่ะ
ปิดเอาไว้เลยอยู่ในนี่
อืม
ไป
นี่ปิดไว้เลย
อีอีเก่งอีอีเก่ง
เลย ไป
อืม
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอวะผีเนี่ยโอ้โหอะไรอ่ะ
เอาไว้นี่ก่อนนะ เอานี่ไว้นี่
เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมว่าเราต้องหาน้ำน้ำสกปรกด้วยนะ
อืม
ใช่
อ้าว
น้ำปู
ไม่ต้องเปิดก๊อกนะครับ
อุ้ยลานลานอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อน
โอเค
น้องอยู่อุ้ยโอ้โหปลาของใส่อีกแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไอ้หำ
น่าจะมีลายนิ้วมือสิ
เฮ้ยตกใจรัน
เท่าไหร่ เท่าไหร่เมื่อ
เออ
ครับ
กี้เท่าไหร่
งง
ไม่เห็นไม่เห็นเอาเก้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 า
อุ้ยสาม
สิบ
อะไร
Where are you?
ไม่ ฉันไม่ได้ถามมาดิ
Where are you?
หาลายนิ้วมือไม่เจอเลย
อ๋อ เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วหกแล้ว มาปะเนี่ย
ไฟปิดแล้วไง
Where
หรือว่าผีชอบให้เราแบบมิดๆหน่อยอ่ะ
are you?
ไม่มีลายนิ้วมือเลยอะ
คิวดู
อุ้ยอุ้ย
ดูตามประตูใช่ไหม
ปิดหน้าเหรอ
ดูแล้วดูแล้ว
Where are you?
แน่จริงออกมาเลยอีผี
พี่คิวดูดูตรงสวิตช์ไฟด้วยพี่
โอเค โอเค
Where are you?
Where are you?
มีไหมมีไหม
ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน มองไม่เห็น
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วปิด เอาปิด
Where are you?
ไม่มีไม่มี
อุ้ยห้าขีดเลย
ห้าเหรอ
ห้าขีดห้าขีดเอไม่ไป
ห้าขีดเลยค่ะสีแดงเลยเต็มขีดเต็มหลอดเลย
โอเคค่ะ
อู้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 
อุกะอุกะ อุกะ
แล้วพี่บ้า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 
ยังยังอ่ะมันยัง อ่ะ
Where are you?
Where are you?
โอ้โห
มึงจะเบียดกูสิ
Where are you?
Where are you?
จะนี่อย่าปล่อยจิตหายไปแล้วค่ะหายไปแล้วไม่ห้าขีดแล้ว
เฮ้ย วายไปไปไปแล้ว
โอเค
แวบแวบแบบแวบผีแวบแวบ
เออ
ใช่เหรอ มันแวบๆเหรอ
หา ต้องเอากล้องด้วยเอากล้องด้วยเอากล้องถ่ายรูปมา
เว้ยนะ
นี่ไงฉันมีกล้อง
ลืมต้อง โอเคหาน้ำกันทุกคนหาน้ำ
ไหนเสียงน้ำ
หิวแล้วค่ะคอแห้ง
ยังยังรอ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 ผีเปิดพี่เดี๋ยวผีเปิดให้
อ่าเราผี
อืม
อ่า
ผีจะเปิดเองเหรอโอ้ยผีใจดี
เปิดเลยเหรอ อ่าเปิด
เราไปดู Ghost Orb กันไหม
ไปไหมไปไหม
นึกว่าเสียงน้ำหนูเดินเข้ามาหนูเป็นเสียงไอ้นี่พี่
เสียงฝนไม่ใช่เหรอรัน
เป็นเสียงฝนใช่ใช่หนูนึกว่าเสียงน้ำ
ฝนตก
พี่หนูมาวางกล้อง
อุ้ย แล้วทำไมมาวางตรงนี้อะรัน
อุ้ยถ่ายพี่เหรออุ้ยเขินจังเลยอ่ะเป็น
หนู หนูเอาไว้ดู
โอ้เจ็ดแก๊สแก๊ส
นางเอก
ผีเวลาผีล่าพี่หนูเอาไว้ดูเวลา
ห้าหนึ่ง
อ่ะถ้าแอะอ่ะ
ผีล่า
อืม
อ่ะจะอ่ะงะยังไงสวยไหมอ่ะงะยังไง
สี่อ่าเขาแบบ
อ่ะนั่นไงยังไง
เอ้า
โอ
ผีมาเลย้
อ๋อ มันดับไฟเล่น มันดับไฟเล่นไม่มีอะไร
เออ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 
เจส ดูนี่สิ
เออ
ไหน
เจสดูนี่รองเท้าสวยไหมรองเท้าสวยไหม
อ้าวใครอยู่ตัวเนี่ยไหน
เอาไปสักคู่
อุ้ย
ไปเก็บเออเออโยนออกไป
อุ้ยเอาด้วยเหรอเอาด้วยเอาด้วยเอาให้หมดเลยนี่แน่
โยนออกไป อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
โยนเอาไว้เลย
งงเออ มา โยนออกมา
เออเอารองเท้าผีไปซ่อนผีได้โกรธอืมโดนแน่
ใช่ใช่ใช่ เอาขึ้นรถเลย เอาขึ้นรถเลย
เจอแน่
โดดแน่
บอกว่า
โยนไป
เดี๋ยวเราจะเอารองเท้าแกกลับบ้าน
นี่แหละปาไว้เลยออกไปเลยเอออืม
อ้าวออกไปได้เลยเหรอ นี่ อ้าวหาย
ใช่เออปาไปเลย
โยนไปแล้วหาย
อ่า
โยนออกไปแล้วมันหาย
จะนิ่งนิ่งก่อนอย่าเพิ่งไหล
<laughs> เดี๋ยวปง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 เดี๋ยวก่อนนะปงหล่อน
ทำอะไรกันอะตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ใช้อะไรดูมันทูบหรือมันมันทูบหรือ
นี่ไง
อยากไปดู
เทียน
ทูบอัน
มัน
รอยเท้า
มัน
นี้ทูบ
ผีไหมฮะ
เทียน
ว่าอันนี้
มัน
มัน
เทียน
เทียน
เทียน พักก่อน
<laughs> งงอ่ะปง
อยาก
อ่ะ ว่าไงรัน
อยากไปดูรอยเท้าผีไหมฮะ
อ้าว
อยากค่ะ
ไปครับไปครับ
นักปามาเลยฮะ
อ่า ไปเลยค่ะ
ไปเลยฮะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปด้วยไปด้วย
งงมากมองเทียนเป็นธูป
<laughs> ก็ปกติดีนี่
เออ <laughs> ถ้าปุงทำคือปกติ
<laughs>
<laughs>
คือปิด ปิดเสียงอันนี้ก่อนได้ไหม คือสับสนกับเสียงน้ำอ่ะ
นะคะ
เป็นเสียงน้ำเหรอ
ไม่ ปิด ปิดเสียงกล่องอ่ะ
เก่งนะ
กล่องคุย
แป๊บนึงพี่หนูกำลังจะคุยต่อ
เอาเหรอ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Where are you?
Where are you?
คิววางไม้กางเขนกลางห้องนะ
อุ้ยสามสาม
Are you here?
Are you here?
อุ้ย อุ้ยลดเหลือหกเหลือสามแล้ว
คุณพี่ อยู่จังหวัด
Are you here?
Are you here?
อะไรจ้าอุ้ยประตูกระดิก
อู้
อุ้ย
ประตูกระดิก
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อู้อู้
เร็วเท่าไหร่อ่ะ
เอาเทียนมาแบบเอาเทียนมาเอา
Are you here?
แล้วเลเวลมา
เทียนมาแบบ
ปิดเสียงในเกมแป๊บนึง
อายุอายุปันปีตีเปล่า
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ไม่ตอบพี่
อ้าว เฮ้ย ฉัน
ทำไมอ่ะ
อายุก็นปีตุกเป้า
เออ <coughs> โอ้ยจามโทษ
เอ้ยเอ้ย
อุ๊ย
ไม่
โทษโทษ
อะไรอะไรผีผีผีเป็นเป็นเป็นไอเหรอ
คุยอ่ะ
อ๋อฉันจามฉันจาม
ผีเป็นโควิดอ๋อโอ
ป่วย
เค
Are you in here?
เอออันนั้นเรียกชื่อมันเลย
ชื่ออะไรนะโทมัส
โทมัสเอส
Show yourself.
ช่วย
if if you show yourself you can take one of my friend.
อ่าซึ่งนั่นก็คือ
ไว้
Jz Oracle
อ่ะนั่นแหละใครอยู่คนสุดท้ายอ่ะ
โอ้แน่ๆยังไงอ่ะ
ยังไง
บอกผมผมว่าไอ้หลานว่าอีโทมัส
โทมัส
อีตอแหล
หนูหนูขอคำหยาบนิดนึงนะพี่เพราะว่ามันเกมเขาตั้งให้เราเวลาพูดหยาบมันจะออกไว
หยาบเลยหยาบเลย
อืม
หยาบเลยค่ะ
Fuck you โทมัส
ไว้อยากกินฟัก
<laughs> I'm not scared.
เออ
If you show yourself I'm gonna run out of sight.
ฉันไม่กลัว แก อ่าอีฟถ้าคือคุณอีฟอยู่เราจะไม่แปะคุณอ่ะ
ยังไง อ่า
อืม อืมอืม
อ่า Fuck you
อ่ะอยากกิน
อืม
อ่า
ฟักผัด
Thomas show yourself.
อ่ะ โทมัสเอาโยเซโย
Thomas I
อืม
โทมัส
want to take picture with you.
บริบริอ่า
ไหนคุณบอกว่าคุณจะ take picture แล้วก็ไปให้คุณ
ใช่
อ่า take a selfie.
อ่า
Thomas if you show yourself you can take Jz Oracle with you.
โทมัส อ่ะไปตัวตัวมาเป็นเอลซ่าแล้วก็พาเจซีไปห้างสรรพสินค้า
Yes yes yes.
<chuckles>
เฮ้ย ฉัน
Join me to the dark side.
อ่ะเอาตัวมาต่อเล่นเกมกันอืม
อืม อ๋อ I am your father.
อ่ะ
อ่า
อ้าว
Are you here?
อายูเป็นรูตี
อ่า
Are you here?
ไอเฮียทู
อ่ะ
I'm yeah.
I hear you too.
<laughs>
ว้ายอุ้ยอุ้ยมันแห่ใส่
ว้าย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 
โอ๊ย
แวแว
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกันค่ะ
แว แว
ว้ายว้าย
ได้ยินเหมือนกัน แหมอย่างนี้เลยอ่ะ
มันมันคงไม่
เขาบอกว่า
Are you here?
ชอบลีตู
ไอเฮียชูคือแบบว่าด่าเลยอ่ะไอตัวต
Show yourself. I'm not
<laughs>
น
scared.
เปิดเผยตัวตน
ฉันไม่กลัวแก
อ้าวหายไปแล้ว
อ่า
อ้าว
มาปล่อยที่ปากแล้วก็ไป
อ้าวเออ กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะ
เออ เออแปรงฟัน
เออฟังไม่ใช่เรื่อง
ใช่
หรือเปล่าเมื่อกี้ฮะใช้ใหม่
ตลก
อืม
ด้วยนะ
อ่ามา
ขัดใหม่บ้างอะไรบ้าง
ไปเลยเหรอคะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ใหม่เย็บผ้าอุ้ย
อ้าว
เฮ้ยใครดันอ่ะ
ใครปิดประตู
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าแรงมากเมื่อกี้
อ้าวรัน รันอยู่ไหนอะ
อ้าวอ้าวอ้าวไปกัน
อ้าวเอาลานลานลาน
รัน
ลาน
<laughs> อีกแล้วเหรอ
แล้วทำไมเราถูกดันออกเมื่อกี้
ใช่
น้ำยังไม่มาเลยอะ
ไม่คิดว่าเราโดนดันออก
ฉัน
โอ้
เอ้ย
งง
เล็งคนแปลแน่ๆใช่
เออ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 กลัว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 
ไม่ มันไม่ มันไม่หือ ไม่อือ ไม่หือ ไม่อือเลยอ่ะ
เออก็มัน respawn คนเดียวไง ก็ต้องเข้าไปคนเดียวปะ
อ้าวพี่ป๋องเลือกเลยฮะ
นี่แหละ
อ่า
ใครก็ไป
โอ้ยเจ็ดเหลือเจ็ด
อุ้ยดูค่าสติทุกคนดิ
โอ
ผีเปิดไฟผีเปิดไฟในห้อง
้
อุ้ยกินยาเถอะค่ะ
ค่ะ
ยังอ่ะ
จังหวะนี้กินยาค่ะ
ผีปิดแล้วผีปิดไฟแล้ว
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Take a medicine ค่ะ
กินยาก่อน อืม กินเอาไว้เลยยาเนี่ย
ทำไมไม่เข้า
เรามาโอนนั้นออกขาวกับ
ไปที่แล้ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้า
ดำ
มา
เองก็ได้มา
อุ้ย
อ่ะ
ภารกิจ
อ้าว
เข้าไปเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องของพี่แจ๊สก่อน
คือถ่ายรูปผีใช่ไหม
ใช่
โอเคมา
งั้นเธอเข้าไปในห้องนั้น แต่ฉันอยู่ห้องอื่น โอเคไหม มันต้องเลือกสักคนหนึ่งแหละ
ได้เจอเลย
โอ๊ย มันปิดไฟน่ะเธอ
โอเค
เออทำทำไมพวกเราไม่เข้าไปทั้งหมดเลยอ่ะแล้วก็อยู่คนละห้องเอามาถือกล้อง
เอออยู่คนละห้อง
อ่า
โอเค
เออ
เออ
คือก็คือตุยจ้ะ
ป่ะป่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ถือกล้องไปเลยคนละคนต้องถ่ายผีให้ได้
อ่า
ป่ะ
ได้
อ่า
ป่ะป่ะ
ไป
จะรอดไหมอ่ะใส่กล้อง
รอดสิทำไมจะไม่รอดเล่า
รอด
อะไรทิ้งดีอ่ะอันนี้ถ่ายไงคะไอ้นี่กล้องอะไรอ่ะ
ใครจะไปอยู่ห้องผีใครใครจะไปอยู่ห้องผี
กูถือกล้องถูกหรือเปล่า
อืม
ถ่ายเหรอ
เสียงอะไรน่ะ
ฉันเองมา
อ้าวใช้กล้องผิด
โอ้เจซีล่ะ
นะ ห้องผีเหรอห้องนี้เหรอ
มันไม่มีกล้องถ่ายรูปอ่ะกูมีแต่กล้องเนี้ย
แล้วมันยังไงผีแล้วมันยังไงมามานี่มา
ยังไง
ลองคุยกับเขาเลยพี่
ไหนที่คุยอยู่ไหนที่คุยอยู่ไหน
ที่คุยก็วางหนูวางไว้อยู่บนพื้นค่ะ
ก็เธอก็กด วี คุยเลย ฉันปิดประตูให้
เอ้ยรันจำได้ว่ามันมี
ได้ได้เลยใช่ไหม
Easter egg ในนี้อะ
มาผีมันยังไงผีมันยังไง
แต่รอรอลูกพี่
ฮะ
ยังไง
มาก่อนวันนี้ปุ๊บ
Hey Thomas where are you
กางเขน
เออ
Thomas อ้าว Thomas
อ้าว ทำอะไรกันในนี้อ่ะ
Thomas Thomas
มันทำ
Hey
ไม่รู้พี่หนูเห็นปุ๊บมาเออพี่คิวรู้ไหมว่าในห้องนี้มันอาจจะมี
อะไรกันอ่ะ ฮะ มี
Easter egg อยู่ของ Bloody Mary
เฮ้ย โทมัส
อ๋อ
เฮ้ยมันเปิดประตูประตูประตูแล้ว
ลอง พี่แจ๊ด
ฮะ
พี่แจ๊ดมามาดูมาดู
รอดไหมนะ รอดไหมอ่ะ
Easter egg ก่อนเลยพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่ได้ดูไหนไหน
คือ อันนี้เคยได้ยินตำนานที่ว่าพูด
ไหนไหนไหน
Bloody Mary สามทีตรงกระจกแล้วมองกระจกไหมพี่
ตัวจบแล้วตอนตีสามอ่า อ่า
อ่าแล้ว
อืม
ได้ยินได้ยิน
ผีจะโผล่แล้ว
อ่า
แล้วเราต้องดูตรง
เปิดปิดไฟ
ลองนะ
ไหนอ่ะ เราต้องดูตรงไหนอ่ะ
กระจกไงแล้วก็พูดนะ
ดูเดี๋ยวเราหันหลังหันหลังก่อนแล้วก็พูด Bloody Mary สามที เปิดไมค์พูดแล้วก็หันกลับไปดูกระจกแล้วมันจะมีเงาผี
Bloody Mary พูดพร้อมกันนะ
อืม
อ่า
อ่ะหันหลังหันหลัง
อ่ะ
หนึ่ง
หันหลังหนึ่งสอง
ต้องหันหลังแล้วดูกระจกนะสามทีนะ
ต่อ
อืม
หนึ่งสองสาม Bloody
บัดดี
Bloody
Mary
แมรี่
Mary
เรดี้
Bloody
บัดดีแมรี่
Bloody Mary
Mary Bloody
บัดดีมาริว
Bloody Mary
Mary
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ยัง
อะไรใครวะยังเหรอ
อ้าว
อ้าว
อ้าวด่านนี้ไม่มีแหละ
อ้าว
อ้าวไม่มีอะไร
อ้าว
แต่
เลย
มันมันจะมี Easter egg ด่านเนี้ย Bloody Mary
ลองลองพูดคนเดียวไหมลองพูดคนเดียวไหม
เออเออคนเดียว
อ่ะรันพูด
ได้
คนเดียวคนเดียวอ่ะ
รันพูดรันพูด
อ้าว Bloody Mary
อืม
Bloody Mary อ้าว
อ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
ผีไล่ผีไล่ผี
เอาไล่ว่ะ ไล่ปิด ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ผีหัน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 
อุ้ยได้ยินเสียงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันอยู่ใกล้มาก
รอนะกูรอถ่ายนะ
รอถ่ายไป
ถ่ายแล้วถ่ายได้ถ่ายได้ถ่าย
โน้ต
ว้ายลันตาย
ถ่ายได้แต่มือรันอะสีหมดแล้วกล้องหมดถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายแล้วนะวะ
ถ่ายถ่าย
เอาลัน ลูกศิษย์คาร์ดิบีนี่หว่า เด้งใหญ่เลย
ทำ work ทำ work เหรอทำ work เหรอ
แวบทำไมใส่เลย
ทำไมไม่ติดผี ไม่ ไม่ติดผีเลยอะติดละ
ให้เดี๋ยวดูรูปหน่อย
ไม่ติดผีอะแต่ว่าฉันจะเจอยาวๆอะ
ไม่มีคำว่าผีเลย
แต่ว่าฉันถ่ายตอนมันมาจริงๆนะเมื่อกี้ไม่
หรือหนูหรือเพราะว่าหนูพูด Bloody Mary มันก็เลยบอกว่ากูบีบคอเลยแล้วกัน
อ๋อ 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 อย่างนี้นี่เอ
เออ ถ่ายถ่ายเป็นวิดีโอได้คือขำแล้วนะ
ง
ประเด็นคือมีกันสี่คนเดินเดินทะลุทุกคนมาหาน้องสวย
เฮ้ย Banshee ป่ะเนี่ย
เออ
งั้น
เออฮะ
มีโอกาสเป็น Banshee ป่ะเนี่ย
ใครได้บือเหรอ
คาริบือ คาริบือหนึ่ง
สายแบบสายเลยอะสายแบบ
โอ๊ยทำไมไม่ได้รูปผีอ่ะ
เออทำไม่ได้วะผียาวๆเมื่อกี้ผีตัวยาวๆอ่ะ
เอ
พี่พี่พี่
อ
ไม่ใช่
พี่ลองดู motion sensor หน่อยนะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
อ่ะ อยู่ข้างนอกแล้วเธอ
ข้างนอกก่อนข้างนอกก่อนแจนแจนแจนรีบมาเร็ว
จะกันดูคาร์ดิบืออยู่นะเมื่อกี้
พี่ลองดู motion sensor หน่อย
ขับมาเมื่อกี้
อ่า motion sensor นิ่งอยู่ตอนนี้
เออ
นี่จริงเหรอ
นิ่งนิ่ง
เซ็งเลยหนูเดินเฮ้ยพี่ผีเดิน
อ่ะเอาไปปิด
โอ้ยโอ้ยผีเดินอยู่
ผ่าน
เดินอยู่ เดินอยู่
จริงเหรอ
ในห้อง
โอ้จริงเหรอ
ในห้อง
จริงเหรอผีเดินผีเดินในช่วงจริงเหรอพี่
อ่ะ
ห้องไหน
ดังดังรัวไหมอะดังรัวเปล่า
ไม่ไม่หายไปแล้ว
อ้าวจบแล้ว
อ่ะอ่ะมาอีกแล้ว
พี่ผีมัน
มาอีกแล้ว
ห้องไหนห้องมันนะฉันไปถ่ายได้ปะ
หนูอยู่กับผีเนี่ยตอนเนี้ยอยู่กับผีเลยเนี่ย
อยู่กับมันเลยเหรอ
อยู่ไหนรันบอกมาอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
มันอยู่ในห้องมันเนี่ย มันเปิดไฟเล่นเนี่ย
ในห้องมันใช่ไหมเจอจ้ะ
ใช่
ไปจ้ะ
ภาพติดตา
มาแล้ว มาแล้ว แจ๊ดเรามาแล้ว
คิวมาแล้วคิวมาแล้วคิวมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังอ่ะ
ยังไง
อยู่กล้องอยู่กล้องมีกล้องตรงกลางทางต้องถ่ายได้สักตัวหนึ่ง
อ๋อ
พี่มันเดินผ่านเกลือหมดเลยนะเนี่ย
อ่า อืม
ไม่กลัวเกลือเหรอ
ไม่กลัวว่ะ
ใช่
Where are you Thomas Where are you
ยองเซโย ยอง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เซโย
ตัวเจียวข้างล่างเธอข้างล่างเธอ
ว้า วอ้า
พวกคุณหน่อย
ผ่านหน้ามึงไปแล้วอ่ะผ่านหน้ามึงไปแล้วอ่ะ
คุณหน่อย อยู่ไหนพวก ไปเร็วขวาไปเร็วขวา
ผ่านหน้ามึงไปแล้วอ่ะ
พวกซ้ายเร็วขวา
พี่ผีอยู่ห้องครัว
ซ้ายเร็วขวาเจอเจอเจอ
อยู่นะ
ผีอยู่ห้องครัวโดนโดนผีโดนจุกโดน
อาจารย์ อาจารย์
ไป
จุกจุกที่ห้องครัวจุกที่ห้องครัวจุกที่ห้องครัวจุกที่
จุก จุกจุกจุก เจอไม่ได้เจอไม่เจอไม่เจอตายไม่ติด
จุกที่ห้องครัวหมุนเป็นวงกลมหมุนเป็นวงกลม
โอ้ย
ตายไม่ติดแค่อถ่ายหน่อยที่อถ่ายหน่อยกล้องหมดกล้องแบตหมดกล้องแบตหมดเกลเกล
หมุนเป็นวงกลมหมุนเป็นวงกลมหมุนเป็นวงกลมไปลูก มองเห็นแล้วกระทำกู
กล้องหมด
กล้องแบตหมด
แต่แต่ติดรูป
กระทำ
อถ่ายหน่อย
ผีแล้วไม่ใช่เหรอ
มันตามกูมันตามฉัน
กระทำกู
พวกหยิบกล้องมาพวกหยิบกล้องมา
ติดรูปผีแล้ว
ไปลูกอยู่ไหน
พวก พวก
ว้า
มองอยู่ไหน อ้าวกูไหนอ้าวกูไหน
อ้าว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ความตาย
พี่แจ๊ด พี่แจ๊ดไม่มีกล้องกล้องอยู่ไหนกล้อง
ผีถ่ายแล้วจะถ่ายรูปผีได้แล้วถ่ายรูปผีได้แล้ว
พี่แจ๊คตายพี่แจ๊ค
อ้าวพี่แจ๊ดโดนไปแล้วโดนแล้ววะ
อ้าวแจ๊ดตาย ถ่ายศพแจ๊ด
เออ
ไปปุ้งเสร็จแล้วกลับกลับกลับ
กลับแล้ว
เมื่อกี้ พี่แจ๊คยินดีต้อนรับ
อุ้ย
พี่
สู่ความตายพี่
พี่มันย้อนของเมื่อกี้มันโกงอ่ะ
ผีไปใส่กางเกงในอ่ะ
ใช่แล้วเราวงหมุนไปวงกลม
มันย้อนสอนอ่ะ
เจ๊ แต่ฉันได้รูปผีเยอะมากเลยนะ
เออ
โอเคโอเคเลิศเลิศ
ไหนคะไหนคะ
แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่าผีไม่รู้ว่าผีคือตัวอะไร
เหลือน้ำเธอต้องทำให้ได้ จริงเหรอ
รูปได้มาเยอะมาก
เราที่แน่คือผีไม่มีรอยด้วย
เออ
ฉันเห็นตัวยาวๆเมื่อกี้ยาวๆแต่ฉันไม่เห็นรูปผีเลย
ตัวยาวแล้วแบบตรงเป้าคือไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่ใส่เสื้อผ้า
เรา เราเราถ่ายอะไรกันวะเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้เหลือแค่อ่ารูปน้ำแล้วแหละเธอสองคนต้องทำให้ได้
คือมันไม่ยอมมันไม่ยอมเปิดน้ำเว้ย
นั่นสิ
จริงเหรอ
เออ
ผมเข้าไปดูซิจริงหรือเปล่า
อ่ะพี่คิวค่ะ
ปุ้ง เธอรู้อะไรมะ
อะไรคะ
เธอรู้อะไรมะมันถึงเวลานะสำหรับสำหรับการทำอย่างนึงถ้ามันไม่สำเร็จนะมันก็ต้องไปใช่ไหมปุ้ง
แอะตายแอะ
เพราะฉะนั้นเราจะไปกันใช่ไหมปุ้ง
ไปค่ะไปด้วย
ม
คุณดาว
กันสองคน
า
หกดวงน้อง
ไปค่ะ
อ่ะ
เธอเข้าม
ปอ
ลองเดาดูไหมว่าเป็นตัวอะไรพี่ขอเดา
า
เรา
ว่าเป็นอ่าอ่า
อ่าอ่า
เมื่อกี้มันเดินเร็วไหมเธอ
ไม่เร็ว
ตามตามไม่ทันที่มันฆ่าฉันได้เพราะมันย้อนสอน
โกง
อืม ฉันว่าอาจจะเป็นอ่าจินเอ้ยไม่ใช่แบนชีแบนชี
มีอะไรบ้างนะมีอ่าอ่าเลเวลห้าหนึ่งแล้วก็อะไรอีกนะ
มีอย่างเดียว
อ่าอย่างเดียว
นอกนั้นเดา
รู้ เธอเธอเธอจะเดาในอันเดียวนี่นะ
ไหนปุ้งปุ้งเดาอีกอันหนึ่งสิ
ไม่พวกเธออย่าเดาเธอต้องเข้ามาถ่ายน้ำ
อ่า
ถ่ายน้ำอะไรมันไม่ยอมเปิดน้ำน่ะ
บัญชี
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
ไม่มันยังไม่เปิดน้ำมันเปิดเองได้ก็จริงแต่ต่อให้เราเปิดมันก็ไม่ดำอย่า
ใช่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 
ฉัน
มา
ฉันอยู่ห้องเด็กเล่นคนเดียว
บัญชีแน่
เจ๊เรามีอะไรจะบอกอ่ากล้องของฉันน่ะศูนย์แล้วอ่ะเธอ ถ่ายอะไรไม่ได้แล้ว
ฉันก็สูนไปหลายอันแล้วแก๊กแก๊กแก๊กไม่ได้อะไรเลยงงมาก
เออมันศูนย์หมดแล้วเพราะฉะนั้นกลับเถอะเนาะมันถ่ายอะไรไม่ได้แล้ว
ๆใช่ใช่กับบัญชีเนาะใช่
มัน
อืมเดี๋ยวก่อน
ใช่
มีกล้องบนศพน้องอะพี่ห้า
ใช่ใช่
ไม่มีมันสูตร
อ๋อพี่
มีนี่ไง
เช็คแล้ว
น่ะเก็บพี่น่ะเก็บกล้องมาจากศพรันนี่เอามาถ่าย
ใช่
นี่ไงเหลือห้าอยู่นี่ไง
พี่แต่น้องอยู่ตรงศพน้องไม่มีคนเก็บกล้องน้อง
ใช่ต้องศพรันมีอันนึง
ไปปุงเข้าไปเก็บไปปุงเข้าไปเก็บไป
นะผมไม่ต้องกลัวพี่คุ้มครองอยู่มาออกมาตบเลยมาอยู่นะ
อ่าอ่
ออกมาเลยมา
อ่าจริงเหรอจริงเห
า
ออกมาละ
รอจริงเหรอ
อ่
จริงออก
อ่
า
มาตบเลย
าอ่าคุ้มครองนะ
มา
แล้วห้องน้องเนี่ยน้องน้องจ้องกล้องหนูอยู่เนี่ยมันมีอีก
คุ้มครองนะ
นะคะ
กล้องมันมีรูปหนึ่งให้รูปหนึ่งให้ถ่ายเนี่ย
เฮ้ยอ๋อคิวตกใจด้วยผี
รูปอะไร
เออตรงมาคิวตรงมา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 
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอ๊ะนั่นแหละกล้องเหลือเหลื่อรูปหนึ่งถ่ายได้รูปหนึ่ง
ใช
ให้ได้นะคิว
อ่าปุ้งปุ้ง
โอ้
ให้ได้นะ
เก็บไว้ปุ้งเก็บปุ้งเก็บ
ยตกใจ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคะ
อ่าเพราะว่าพี่ของเต็มแล้วพี่ถือธูปมา
นี่เหรอ โอเคค่ะ
โอเค Give me a sign
กดถ่ายไงอ่ะกดถ่ายยังไงคะ
เออ
Give us a sign
คลิกขวาอย่ากดนะคลิกขวาถ่ายแม่นๆนะพุงแม่นๆนะ
โอเค
ลองลองไปคุยในห้องก่อนพี่ไม่
นี่ค่ะ
ถ่ายน้ำถ่ายน้ำนะ
แน่ใจว่าผีเป็นอะไร
น้ำน้ำ
ขอบคุณดาวยี่สิบดวงคุณ เอส เอส
เขาบอกเขาบอกว่าเปิดน้ำได้แล้วผีเดินผ่านน้ำมันจะมันจะทำให้เน่า
ถามความเดิม
เฮ้ยเฮ้ยมา
เน่าเหรอ
อะไรอะไรอะไร
แล้ว
งั้น
เมื่อเมื่อกี้กระพริบเมื่อกี้กระพริบนิดนึงค่ะ
คิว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 
ว่าไงว่าไงว่าไง
คิว
ยังไงยังไง
คิวมีคนบอกว่าให้เปิดน้ำได้แล้วถ้าผีเดินผ่านจะเน่าเปิดตรงนี้มาแล้วก็จุกมาเอาป่ะ
เปิดแป๊บเปิด
โดน
เปิดดิ
แป๊บเปิดแป๊บ
สอนเหรอ
เออแล้วก็จุกมาให้มันเดินผ่านตรง นี้
Give me a sign
เร็วเร็วเร็วฉันจะคุ้มครองพวกเธอเอง
จริงเหรอ
จริง
Give me a sign.
พี่แจ๊ดเดี๋ยวเรารอดูเขาจุกแถวๆตรงเนี้ยพี่
อืมจูกัน
Show
เออ
รอรอดู
yourself.
ยืนรอเลย
เออเออยังไง
Show yourself.
ปุ้งเข้าไปพูดโทมัสสิพูดโทมัสมานี่เร็ว
โทมัส Come on โท
Thomas,
มัส come on
come on. Show yourself.
อย่าโชว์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 
โชว์อะไร โชว์อะไร
Give us a sign. Show yourself.
โทมัส
Come on.
Come on
Your little bit.
มายังมายัง
Come on.
ออกมา
มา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 
Your little shit.
ไม่มา
มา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 
Show yourself
มามายังไงต่อ
immediately
อ่ะ
or I punch your face.
ไม่ไม่คิวคิวไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
โทมัส
คิวต้องเข้าไปในห้องเว้ยต้องเข้าไปในห้องแล้วบอกโทมัส
โทมัส come on
อืม
เฮ้ย
มาเฮ้ยอะไร
พี่ขนาดหนูตายแล้วมันยังโยนของใส่อีกเหรอ
Thomas,
ฮัลโหล
โทมัส
show me your ass.
โทมัส
ปุ้งปุ้งต้องออกมาตรงนี้ปุ้งออกตรงนี้ปุ้งอย่าเข้าไปด้วยกันมันต้องคนเดียวแวบ
Your big ass.
โทมัส
แวบยังไฟแวบยัง ยังนะ
Your very big ass.
come on girl
Show yourself.
ค่ะรีบมารีบก็มา
Do you know to work? Do you know? I'm gonna to work for you. Work, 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 work. อันนั้นนั่นก็ work, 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 work.
เออ ว่าแบบ แบบแบบ แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
You know? Work, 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 work.
พี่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 คิว
เมื่อกี้กระพริบอ่ะ
ไหน
พี่คิว
ฮะว่าไงว่าไง
ผีเหยียบเกลือ
เมื่อกี้กระพริบ
เหยียบเกลือ แล้วแล้วไงต่อ
ถ่ายได้ป่ะอย่าถ่ายอย่าถ่ายเปลืองเปลืองอย่าถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเก็บไว้ถ่ายตอน
รอน้ำเน่ารอน้ำเน่าน้ำเน่ายัง
มันมันไม่เน่า
ยัง
มันไม่เน่า
มันยังไม่มายังไม่มาต้องมาก่อนนะมันต้องโผล่มาก่อน
ผียังไม่โผล่อ่ะต้องพูดมันเรียกชื่อมันเรียกชื่อมันโทมัสเข้ามา
โทมัสโทมัสรัว
Thomas,
โทมัสโทมัสโทมัส
ๆโทมัส โทมัส
come on.
โทมัสโทมัส
อ่า
I love work, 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 work.
โทมัสเข้ามา
I like like
โทมัส
โทมัส
work, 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 work.
โทมัส
อืม
โทมัส
Where are you ด้วย Where are you ด้วย Where are you ด้วย
Where are you?
Where are you Where are you โทมัส Where are you
Where are you?
Where are you โทมัส
Where are you
Where are you? Where are you?
you you you
เฮ้ยไปแล้วมาแล้ว
โทมัส Where are you
ล็อกอ่ะ
มาแล้วโป้งเว้งโป้งเว้งข้างหลังโป้งข้างหลัง
เอาล็อกอ่ะ ที่ไหนอ่ะ ที่ไหนอ่ะ
ข้างหลังโป้ง
ไม่เห็นมองไม่เห็นอ่ะ
ระวังตรงโต๊ะตรงโต๊ะตรงโต๊ะมามาตรงโต๊ะ
ปุ้งปุ้งออกมันไม่ล่าแล้ว มันไม่ล่าแล้ว
มาตรงโต๊ะเมื่อกี้อ๋อ
อ้าว
น้ำไม่ดำอ่ะเธอ
มัน
มันมาตรงนี้แต่มันไม่ดำมามาตรงน้ำเลยเมื่อกี้
มันไม่ดำอ่ะ
เธอแต่ฉันจุดธูปอ่ะฉันจุดธูป
โผล่มาเฉยๆมั้งพี่ว่า โผล่มาว่าใครเปิดน้ำฉันน่ะ
เออ
อืม
เออ
มันไม่ยอมอ่ะ
ผมไม่ยอมทำให้น้ำเน่าอ่ะแย่
เออ
พี่มาเหยียบเกลือหรือ
มากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นกลับเถอะไปปุ้งไปไปเลอะเทอะว่ะไป
เปล่าว้า อ้า
เออ
โอ้ยใครตายวะโหมดเนี้ย noob อะ
ใช่
noob ชิบหายเลย
เออ
กลับมาเถอะไป
จบแล้ว
เออ
<laughs> ผีขึ้นมายัง
เอ
เออ
ผีขึ้นมายัง
อ
เข้ามามาด้วยกันเร็วเข้ามา
ผีกำลังกำลังวิญญาณกำลังเฮ้ยผีมาส่งเหรอไม่ใช่นั่นรัน
น้องเอง
อปัต อปัตชายเยอปัตติเทเทนาอปัต
เทน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนีย
ามาโน
อะ
เรามาเดาผีกันดีกว่า
มาเลเนโอมาดิโอ
เออไปเดาผีกันดีกว่า
น้องว่าบัญชี
แต่พี่ก็ว่าแบนชีเหมือนกัน
หรือเปล่าวะ อ่า
ตัวมันยาวด้วยเมื่อกี้
อ่า
อืม สูงยาวเข่า
เป็นคนที่เรียนจบ
มันชีเหรอ
ตี
คำนวณมาพี่
อ่า
อืม อ่ะปุงว่าปุงว่าตัวอะไรนะ
บัญชี
ละเมออีก
ว่าบัญชี
อ๋อเรียนบัญชีมา
ตรงนะ อ่าบานเชเหมือน
ใช่
เออ
บานเชอ่ะพี่ก็ว่าบานเชอ่ะ
บัญชีการโรงแรมหนึ่งฝ่าย
อื
ไป
มไปปุงกดเองเลยเหรอ
<laughs>
<laughs>
ได้แน่นอนสามร้อย
เออ
อ่า
ได้แน่
เอาเถอะนะ
อ่ะ
อ่ะ
ไหน
อ่ะเดี๋ยวยังไงต่อ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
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 เฮเละเฮเละ
เฮ้เลยเฮ้
จินโอไอ้บ้าเอ้ย
ว่าใจ
โถ่เอ้ย
อะไรอ่ะ
มึงว่าเป็นจินอ่ะ
อืม บอกแล้วว่าจินคิวไม่เชื่อ
อ่ะว่าแล้ว ต่อ
<laughs>
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง stardewtoon ด้วยนะ และแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้คิวย้ายไป stream ใน Facebook Fanpage เต็มตัวแล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย